คุณแม่ขาปูน้อยหนีบมือ วันนี้ยายวิไลจะพาทำลาบปูนานะคะ เมื่อเราได้ปูนามาแล้ว เราก็จะมาแช่น้ำอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมง เพื่อให้ปูได้คายดินคายสิ่งสกปรกออกจากตัวค่ะ แล้วเราก็จะนำมาล้างอีกให้สะอาด พอสะอาดดีแล้วเราก็จะมาแกะปูออกจากกระดองนะคะ อันนี้เราแกะออกมาแล้ว อันนี้คือกระดองที่เราแกะออกนะคะ ทีนี้เนื้อปูที่มันเป็นน้ำมันอยู่ในกระดองนี้เราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เราก็จะเอาหางช้อนจิ้มออกมา แล้วก็นำมาผสมกับเนื้อปูที่เราไปตำ อันนี้พอเราได้ออกมาแล้วเราก็จะไปตำค่ะ ไปตำแล้วก็กรองเอาแต่น้ำ เอาน้ำมาผสม กรองเอาแต่น้ำปู แล้วก็น้ำปูที่เราได้นี้ไปต้มไปเคี่ยวให้สุก เสร็จแล้วเราจะไปทำเป็นแกงอ่อม เป็นแกงคั่ว หรือว่าจะเอาไปลาบไปอะไรก็แล้วแต่ใจเราจะชอบว่าจะกินแบบไหนนะคะ ต่อไปยายก็จะเอาไปตำค่ะ นี่เป็นวิธีแกะกระดองปูค่ะ อันนี้เราก็จะเอาน้ำมันมันอีก ตัวนี้มารออยู่แล้ว ได้แบบนี้ค่ะ อันนี้คือกระดองน้ำมัน ทำยังไงเราจะแกะง่าย ก็ต้องทำให้มันตายก่อน ใช้เกลือเลยค่ะ แกะปูเสร็จแล้วก็นำไปล้างอีกนะคะ ได้สะอาดค่ะ แล้วค่อยเอาไปตำ แล้วแกะตรงนี้ออกด้วย นี่เป็นลักษณะของปูตัวผู้นะคะ ปูตัวผู้ ทำความสะอาดตรงนี้มันเป็นปูตัวเมีย ล้างออกเอาออกให้หมดเลยค่ะ ต่อไปเราก็เอามาตำค่ะ ตำเสร็จแล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำนะคะ ปูหน้านี้จะไม่มันเท่าไหร่ค่ะไม่เหมือนหน้าแล้ง หน้าแล้งปูมันอยู่ในรู มันจะมันจะอร่อยกว่า แล้วเราก็เอาไปตำอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนที่ยังออกไม่หมด ลองเอาน้ำไปต้ม ขั้นตอนนี้เราก็นำมาต้มนะคะ เราคั้นเอาน้ำเรากรองเอาน้ำปูที่เราตำแล้วเราก็จะเอามาต้ม ต้มให้สุก แล้วเราก็เอาส่วนที่เป็นมันที่เราแกะออกจากกระดองนะ มาต้มด้วย แต่ปูหน้านี้ไม่ค่อยมันนะคะ เนื้อหน้าแล้งที่มันอยู่ในรูค่ะ มาต้มช่วงนี้เรายังไม่ปรุงอะไรนะคะเราจะต้มให้สุกเฉยๆเสร็จแล้วเราก็จะพอต้มสุกแล้วเรา ถ้ามันเยอะเราก็อาจจะแบ่งไว้ทานครั้งต่อไปได้ใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้ได้ เราจะทำเป็น แกงคั่วแกงอ่อมหาผักมาใส่ ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะทำเป็น น้ำพริก เรียกว่าป่นปู แต่อันนี้ถ้าเราจะลาบเราก็ต้องให้มันแห้งมากๆนะคะ เราค่อยไปปรุง จะต้มให้แห้งประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ปิดไฟ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ปรุงได้ค่ะ ต่อไปก็จะปรุงลาบปูนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อปูที่เราต้มสุกแล้ว มีเครื่องหอมต่างๆ เช่นข่าอ่อน หอมแดงซอย ใบสะระแหน่ ใบหอม ใบมะกรูด แล้วก็มีน้ำมะนาว พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลาปรุงรสค่ะ เราก็จะทำการปรุงนะคะ ก่อนอื่นใส่น้ำมะนาวลงไป พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พวกเครื่องหอม ใส่ข่า หอม ใบมะกรูด ใบหอม สะระแหน่ค่ะ คนเบาๆให้เข้ากันนะคะ หอมข้าวคั่วจังเลย ชิมรสหน่อย อร่อยพอดีค่ะ เสิร์ฟได้เลยนะคะ ลาบปูเสร็จแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ เสิร์ฟได้แล้วค่ะ
ประโยชน์ของปูนาเป็นแหล่งอาหารโปรตีน ลดคอเลสเตอรอล บำรุงกระดูก ผลิตเป็นเครื่องสำอาง ช่วยกำจัดเชื้อราค่ะ